นี่จอดนี่ ซ้ายมือเนี่ย เออเนี่ยเป็ดย่างเนี่ยไม่ใช่ตรงนี้ หมายถึงตรงนู้น
มึงบอกว่าจอดตรงนี้
มึงอยากกินอะไรอ่ะ เออเอาเลยเอาเลย กูเอาเอ่ม อันนี้น่ากินจัง คือว่าเราทำคอนเทนต์กินไม่รอดหรอก
มึงมึงเอาใหม่เอาใหม่
คัดเอาใหม่
ขอเคี้ยวแป๊บนึง